เป็นผู้ชายที่อบอุ่น friendly อยู่ใกล้ใครใครๆก็หลงรัก
ในเรื่องของการเป็นเพื่อนนี่คือ the best ที่สุด แต่ในความเป็นนักธุรกิจนี่คือ the best of the best ยิ่งกว่า
เขาสามารถหลอมรวมคนในประเทศไทยทั้งหมดให้เป็นครอบครัวเดียวกัน
เป็นคนที่มีความฝัน เป็นคนที่มีความมุ่งมั่น เป็นคนที่พร้อมที่จะทำยังไงก็ได้ ให้ตัวท่านเอง และก็ทีมงานประสบความสำเร็จแบบสูงที่สุด
หลายครั้งที่เราออกแบบทางความคิดนะ แต่ชีวิตจะไม่มีวันเป็นอย่างที่เราคิด ชีวิตจะเป็นอย่างที่เราทำ สวัสดีครับ ผมพันตำรวจตรีอำนาจ ฉ่ำชะเอม หรือสารวัตรเอสครับ ดื่ม กาแฟ ชา หรือช็อกโกแลตไหมครับ ถ้ามันมีอาชีพอาชีพหนึ่งที่เป็นอาชีพจิบกาแฟชาหรือช็อกโกแลต คิดว่ามันน่าสนใจไหมครับ แล้วถ้าอาชีพนี้สามารถที่จะ สร้างรายได้ เป็นแสน เป็นล้าน เป็น10 ล้านต่อเดือน น่าสนใจไหมครับ ถ้า เป็นอีกคนหนึ่งที่ดื่มอยู่แล้ว ไหนๆก็ดื่มอยู่แล้ว เราสามารถที่จะเปลี่ยนกิจวัตรให้เป็นกิจการ นั่นแหละงานที่พี่ทำ ผมเชื่อว่าหลายคนกำลังมองหาอะไรที่อยากทำงานเสริมอาชีพใหม่ๆ หรือว่าเฮ้ยจะเริ่มอะไรอะไรยังไงดีล่ะ ไม่ว่าใครก็ทำได้ ไม่ว่าจะจบชั้นอะไรไม่เกี่ยวกับงาน ที่ผมทำทุกคนทำได้
รู้สึกดีทุกครั้งที่ได้เข้ามาอยู่ในครอบครัวของ organo Gold แล้วก็ได้ทำงานร่วมกับสารวัตรเอส ทุกสิ่งทุกอย่างที่เขาทำตั้งใจทุกอย่างไม่ว่าจะเป็นเรื่อง สินค้าตัวทีมงานตัวเพื่อนร่วมงานไม่ผิดหวังเลย ที่ได้ร่วมงาน กับ Blue Ace ของเราค่ะ
ผมเปิดแค่หน้า เนี้ย
I open this page.
เนี่ย partner ผม
And here's my partner.
นี่คือหลักฐานของความสำเร็จ
This is the evidence of the success.
คุณเอสเป็นคนที่เวลา เจอโอกาสในการทำธุรกิจ คุณเอสเป็นคนที่มีความหิวกระหาย เป็นคนที่มีความฝัน เป็นคนที่มีความมุ่งมั่น เป็นคนที่พร้อมที่จะทำยังไงก็ได้ ให้ตัวท่านเอง และก็ทีมงานประสบความสำเร็จแบบสูงที่สุด
And that's one of the reasons I enjoy and I love working with you, Major S. In a short time frame of less than a 12-month period, you reached the level of blue diamond in our company. You actually did it in as little as 8 months. And you're one of the fastest growing diamonds and blue diamonds in our company in Organo Gold in Thailand. You have helped inspire, you've helped change the lives of so many people. And I know you're an honest man, not because you're a police officer, but you're an honest man because you're a good-hearted man and you're willing to do what is necessary because you are a man who can help people increase and improve their lifestyle. So I thank you, Major S, for allowing me into your life and for allowing me to work with you, because you're a man of principle, you're a man of high standards, and you're a man of high integrity. So thank you so much. And as we always say, Major S, it's easy, it's simple, it's Organo.
โอกาสสำคัญมากครับ ถ้าเราไม่คว้าไว้ก็จะมีคนอื่นคว้าไปตลอดเวลา มันเป็นอย่างนี้ตลอดในชีวิตประจำวันเราตลอดเวลา ทุกวันเราจะเจอโอกาสดีๆ เข้ามาในหลาย ๆ ครั้ง และหลาย ๆ ครั้งที่เราปฏิเสธมันไป แต่ต้องไม่ใช่ครั้งนี้ครับ เพราะครั้งนี้คือโอกาสครั้งสำคัญที่สุดในชีวิตที่จะเปลี่ยนให้คนธรรมดากลายเป็นคนที่ไม่ธรรมดา แค่เราตัดสินใจสำเร็จคนเดียวมันคือความสำเร็จทั้งตระกูล ไปจนถึงลูกถึงหลาน ง่ายๆ แค่กาแฟ ชา ช็อกโกแลต เท่านั้นเอง